ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ อุณหภูมิที่ไร่ศรีเทพ วันนี้เวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาที ในที่ร่มภายในอาคาร ภายในสำนักงานชมรมคนแก่รักการเกษตรเนี่ย ในที่ร่มนะครับ ทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลุงก็ทำอะไรไม่ได้นะ ได้แต่ถอดเสื้อนั่งพังงาบพังงาบเอาพัดลมเป่า พัดลมก็ยังร้อนเลยนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอเล่นเฉยๆอะ ทะลุแล้วนะ ยังไม่ถึงเมษายนเลยคุณนะครับ เอาแค่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาก็ทะลุ สี่สิบ องศาซีไปเรียบร้อยแล้ว ประมาณว่าเมษาน่าจะน่าจะทะลุทะลวงมากกว่านี้นะ อาจจะไปถึง สี่สิบเจ็ด <laughs> หรือไม่ก็ สี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ โอเค สุขสันต์ฤดูร้อน ต้อนรับสงกรานต์ในเดือนหน้า สวัสดีครับ